เนาะทุกคนจากเล่นงแต่แต,ต่ตรุษ <c oughs> ยิ้งซีไปจำครอคัวนี่เขาจะซีไปนีนนะ่บางครอบางจอกบางแก่สงเก็บมึงเงินตุดเผาเนาะนาทุกคนจากปีเพ่ยมันชีน้สูงเนาะทุกคน <c oughs> สวัสดีทุกคนตอนนี้ขี้เล่าอยู่ที่บ้านหลันแดงใหญ่นอนทุกคนเนาะเดี๋ยวมันจะกาศตอนบ้านมันนี่เนาะทุกคนตอนเลาะอยู่ที่บ้านหลับแดงใหญ่เนาะทุกคนเนาะ เป็นการที่เป็นอะไรเนาะทุกคนมาพาก,กันไปเลาะมังกนเนาะทุกคนเนาะน,นอะืออี่คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านลาดแดงเนาะทุกคนเนาะ,นนะบันชวนบันชวนอีบอได้ออกให้ออกหน้าบ่ไปชวน ยัเงเลาะกลางบ้าน,น,นเนาะเนอตบูมี่เงียคนบูมีเงียบฮะทะเายฮู้พนันอ๋่เด็กน้อยเขลลลาลินละนะบนเนาะ่ะนานยังมี่่่อน嘛่าฮ่าฮ่าฮ่ฮฮ่่่ lên rồi, ta đông rồi, nó, con này nè, nó leo lên đó, để hai nhàng lọt gang ban con. กวางกวางเติมไม่บานแล้วเนาะกวางเติมบ่บานเลยว่ากวางเติมบ่นะยังร้องกังบ้านก่อนทุกคน้องอืมบรรยากาศอยู่ที่บ้านรันไดไหมทุกคนเนาะ บ้านเองจะมีระบบน้ำปลาป่าใสน่ออืมอนำปลาป่ามาทุกคนเฮ่นำปลาป่ามีเห็นลเซลนล่เซลเนาะ บาดเนื้อปลาล่าแดงนะฮี่ไม่บ้งสุดเาเนะถึงประมาณาบัดชวนบัดชวนวนทุกคนเข้าอีกหนึ่ง ส่วนไปเส Ele ือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซนนมันในการบันบนทุกคนอืโอ้ปากกันจุ่มนังคักเนาะมาได้ออกให้ออกหน้าบอ่ะเนื้าการบันๆอยู่ที่บ้านบ้ยบนรัดแดงหนังเนาะทุกคนเนาะ สบายดีพอบันส่วนบันส่วนบ้านรับเป็นบ้านเก่าแก่เดุเนาะเก่าแก่บันดังเดิมเนาะบรรยากาศยืมคนว่ามัวคเนาะจะเลี้ยงอยู่ตามกลางบ้านเนาะ บ้านเฮากว้างเติบได้เนาะกวงเติบบ่50เนาะโอ้50หลังคาเด้บ้าลานแดงนนอันนี้ก็บ่เคยมาจากเทือเนาะเพราะว่าเป็นครั้งทําอิดเนาะที่มาลิ้มาเาะลิ้นเนาะเลาะินบ้านอากาศหนาวๆเนาะกิงไฟเนาะบ้านเฮาลืมเข้าฤดูหนาวแล้ว

ไปโนนโอ้ไปเวียกเนาะเอ้่เลัวบ่เลยเออละเล่องูบานเยบุเคยไปบเคยมาลอาไปตะเยร์ขา่ายมาไปไปใช่ะไปโนนโอ้ไปนำกันนะเนาะนี่มีจม็นหางเข้าเนาะบนเนาะบน องซีไปจำกุ้งคัวกุ้คัวนะยงไงเขามาสีบางกุ้งคัวก็มีองซีไปจำกุ้คัวนี่เขาจะีปนี่บางกุ้คัวบุมีก็เขาจะต่ำน่อยคือบางกุ้งคัวก้มีเขาเขาก็เขาซื้อนงกเนาะ้ ô oh, mặt bồn đi đâu hả đúng tên này hả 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 con, con. Để không. Để không. Để không này chắc sẽ là nằm nằm này nè bưng nằm Nó còn nhằm sạch bọn nằm sạc nè cọc bọn kẻ sáng kết bưng ngân Tụt phao nó các bạn, nó chắc bị phơi mình xuống เป็นปบ้านบ้านเก,าเกา่าแก่คนนี่จะเป็นน้ำชาเน,น,นาะอุจางมูอเขาเขยังใส่เนาะคนตะเก่าหนีเขาจะใส่น้ำอยู่ดิง้อหลุดแท้ๆเป็นน้ำอยูขาว้ามาตักมาอาบตักมากินมื่อไส้เน่อย Để có đến đây, cái vấn này cái khi xem không mua được sai. mà lại có cuộc có, có chỗ nằm sẵn nó nó ừ, ừ. ừ.